ตัวนี้เป็นทรงมือสอดไม้ชิงชันเก่านะครับผมติดด้วย ตัวกล้อง red dot แถมฟรีนะครับพี่แล้วก็หรือจะเอาเลเซอร์ก็ได้ ช่วงชัก70มีตัว80แรงกันนี้ด้วยนะพี่ ลอง test ตัวกล้องแป๊บหนึ่งนะพี่เป็นไงบ้างนะครับตัวยางนี่ตึงเปี้ยเลย ผมตั้งกล้อง คร่าวๆนิดๆนะเดี๋ยวจะลอง test ดูแป๊บหนึ่งนะครับ ตึงมากยาง โอเค ผมจะเล็งไอ้ตัวขวดตรงกลางนะครับ โอ้โห แรงมาก นะครับกระเด้งก็ทั้งหมดเลย ตัวลูกปืนไปทางไหนให้เราตั้งตัวกล้องเนี่ยมันจะมีเลนส์กระจกอยู่2เลนนะครับแล้วก็มีตัวไฟอยู่ด้านในให้นะฮะ เดี๋ยวผมจะลองดู ตรงขวานะครับ โอ้โห แรงมาก ตัวกล้องช่วยเล็งเนี่ยมันจะช่วยเรื่องความละเอียดนะครับเพราะว่า มันจะเล็งได้ง่ายเล็งได้ดีขึ้นนะครับถ้าเรามี แต่อันนี้ผมแถมฟรีให้นะฮะ นะครับ กล้อง red dot จะมีอยู่2สีนะครับตัวสีไฟข้างในนะครับสีแสงไฟตัวไฟจุดมันจะมีสีแดงและมีสีเขียว กลางคืนก็แล้วแต่สะดวกครับกลางคืนน่าจะเป็นสีแดงครับกลางวันใช้เราปรับเป็นตัวสีเขียวนะครับ เล็กมากครับพี่ นะครับตัวเป้าไฟแช็กก็ถือว่าเล็กมาก ระยะผมยิงไม่ได้ไกลนะครับเป็นประมาณเป้าหมายที่เราใช้งานทั่วๆไปนะครับ ผมก็ติดด้วยกล้อง ตัวปืนถือว่าเรื่องความเสถียรก็แม่นของเขานะฮะแต่ว่าเราหาอุปกรณ์ช่วยเล็งเข้าไปช่วยแค่นั้นเอง นะครับโอเคเรียบร้อย เดี๋ยวผมขอปิดไฟไว้ก่อนแป๊บนึงนะครับเผื่อ กลับมาแล้วลืม ไปดูกัน โอเคตัวกล้องติดอยู่2 นาทีกว่าขออนุญาตเอากล้องออกแป๊บครับ ระยะยิงก็โอเคนะระยะจากนี้ไปก็ประมาณ 8-9 เมตร9 เมตรได้ไหมนะครับ มันอยู่ที่เราไปตั้งตัวกล้อง red dot เอาแบบนี้นะครับ มีลูกค้าถามเยอะมากตัวกล้อง red dot กับตัวเลเซอร์ตัวไหนดีกว่ากันดีไปคนละแบบเพราะว่าผมก็ใช้ทั้งสองแบบเลยส่วนตัวดีวันนี้นะครับพี่จะกล้องจะเลเซอร์คุณพี่เลือกเอาเลยผมแถมฟรีให้หุนหวยนะครับส่วนตัวปืนนะครับผมโปรให้วันนี้เลยนะครับ ตัวเหล็กก็วันนี้เป็นตัวใหม่ฟิตเปี้ยนะครับแล้วก็ตัวง่ามทำ safe กันลั่นให้นะครับต้องถอดออกมาทำหมดเลยนะครับ ติดยาง กันลื่นให้มียางตัวใหม่เป็นยางสีส้มนะครับตัวผ้ารองเป็นตัวทนสุดละ นะครับ ยางสีส้มนี่ดีสุดแล้วนะครับเพราะว่าตัวผ้ารองมันจะคู่กันโรงงานนี้ดีแต่ไกลปืนก็โอเคพี่ปล่อยเสถียรมาก ตัวท้ายนะครับสวยมาก ผมโปรวันนี้นะครับช่วงชัก70แบบนี้ผมโปร 2,500 นะครับพี่วันนี้วันเดียวเด้อพี่ 2,500 นะครับแล้วผมแถมกล้อง red dot แบบนี้ให้ ตัวกล้อง red dot นะครับ ถ้าเราปรับเปิดปิดมันจะมีแสงไฟอยู่ด้านในให้นะครับ ลูกไปทางไหนปรับแสงไฟไปตามนะครับปรับได้ไงได้บ้างก็จะมีตัวไขควงแบบนี้ หมุนด้านบนหมุนเข้าเนี่ยมันก็จะไฟก็จะในเลนก็จะขึ้นมา ด้านข้างก็ออกซ้ายออกขวาครับลองปรับดูไม่ยากนะครับมีตัวขาอุปกรณ์ติดตั้งให้พร้อมทั้งหมดเลยนะครับสูง ไม่บังกันด้วยนะครับพอดีพอดี อันนี้ตัวเปิดปิดมันมีแสง เขียวแล้วก็มีแสงแดง มีตัวนี้วันนี้ผมโปรตัวสวยด้วยนะครับไปดูกันว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ เสียงอาจจะก้องนิดนึงตัวนี้เป็นตัวไม้ประดู่นะครับตัวนี้ก็เป็นไม้ประดู่ ครับชุดนี้ เบอร์โทรของผมนะครับพี่เบอร์ 0980898688 นะครับทักไลน์มาเบอร์นี้เลยหรือว่าจะโทรเบอร์นี้นะครับ 0980898688 เดี๋ยวผมทิ้งเบอร์โทรไว้ด้านบนอีกรอบนึงเผื่อจดไม่ทันนะครับ ตัวไม้ถ้าเกิดมันสูงไปนะครับคุณพี่จะเอาไม้เป็นประดู่แบบนี้หรือว่าจะเป็นไม้สักตัวแรกเนี่ยจะเป็นไม้สัก ทรงเดียวกันเลยบล็อกเดียวกันนะครับแต่เป็นคนละไม้ผมโปรวันนี้ 2,000 นะครับช่วงชัก70 เซนอย่างเงี้ยอย่างเช่นเบอร์ 1 กับเบอร์ 2 ไม้ประดู่อย่างเงี้ยนะครับ ด้านนี้โปร 2,000 ครับ แถมเลเซอร์ให้หรือจะเอากล้อง red dot ได้เหมือนกันนะครับจะมีทรงประมาณนี้ส่วนจะ เล่นชิงชันแบบนี้วันนี้โปรนะครับ เดี๋ยวแป๊บนึงขอดูตรงนี้อันนี้ตัวยางนะครับที่เราจะแถมให้ มียางให้2ชุด ไป มาดูด้านนี้ครับ ชุดนี้ก็เป็นประกอบวันนี้นะครับ ผมมีตัวชิงชันเป็นไม้เก่านะฮะ ตัวนี้เป็นตัวช่วงชัก70เซนเหมือนที่ผมรีวิวเมื่อกี้เลยเป็นตัวที่ยืนเมื่อกี้นะครับ มียางให้2มีลูกให้1กล่อง9มิล เนี่ยโซนนี้คุณพี่โทรมาเลือกเลยครับ ตามนี้ ส่วนช่วงชัก80เซนจะแรงกว่าตัวเมื่อกี้นะครับต่างกันอยู่200ก็คือ2,700อย่างเงี้ยอันนี้ช่วงชัก80เดี๋ยวยางเรากำลังตัด แล้วก็มีตัวด้านนี้ครับอย่างเงี้ย ตัวที่ผมเดี๋ยวผมขออนุญาตวางตรงนี้ก่อน นะตัวที่ผมรีวิวเมื่อกี้นี่ก็จะเป็นประมาณนี้ มีช่วงชัก70เซนนะครับ เนี่ยตัวลายไม้สวยมาก น่าสะสมมากครับ แถมกล้อง red dot นะฮะหรือว่าจะเลือกเอาเลเซอร์ก็ได้นะครับเอาอย่างใดอย่างหนึ่งนะครับตัวเลเซอร์ก็จะเป็นชาร์จได้ตัวด้านนี้ นะครับ กำลังจะเริ่มแพ็กกันตอนบ่ายอันนี้ตัวเลเซอร์นะครับ ชุดนี้ เลเซอร์ของผมเนี่ยมันจะเป็นตัวถ่านก้อนยาวนะครับ บรรจุได้มากกว่านะครับบรรจุไฟนะครับก็ เวลาเข้าป่าต่างๆมันก็จะอยู่ได้นานกว่าดีกว่าตัวเดิมเยอะมากพี่ 6-7 เท่าได้ตัวถ่านนะครับชาร์จได้ ก็แถมฟรีให้นะตัวกล้อง red dot ก็อยู่ในกล่องให้โอเคพี่ฝากกดติดตามด้วยครับนะฮะแล้วก็โปรวันนี้เลยนะครับโปรด่วนที่ผมติดเบอร์โทรทิ้งไว้ด้านบนให้โอเคขอบพระคุณครับนะฮะ 2,500 นะครับไม้ชิงชันนะครับทรงมือสอดส่วนตัวช่วงชัก80เซนแรงอันนี้ก็ 2,700 เลือกเอาจะเอากล้อง red dot นะครับหรือว่าจะเอาเป็นตัวเลเซอร์ส่วนถ้าแพงไปไม่ไหวเล่นไม้ประดู่ผมโปรวันนี้เลยครับ 2,000 2,000 กับ2,200ต่างกันเท่านั้นแหละครับ ก็ไม้ประดู่ช่วงชักนะ ขอบพระคุณครับ